นะล่าสุดเนี่ยก็มีทางคุณ วิรังรองทัพพลังศรีนะครับประธานเครือข่ายมหาวิทยาลัยเพื่อการปฏิรูปประเทศ ได้โพสต์ข้อความนะครับได้บอกว่าได้ไปร้องทุกข์ต่อสภาองค์กรของผู้บริโภคทางช่องทางออนไลน์เพื่อขอให้ยับยั้งการประมูลข้าวเก่า10 ปีของรัฐบาลเรียบร้อย นะคะเขาก็แนบเอกสารที่ไปยื่นทางออนไลน์เนี่ยนะครับถึงเลขาธิการสภาองค์กร ของผู้บริโภคนะ ก็ได้อ้างถึงการเปิดประมูลข้าว10 ปี ที่เป็นข่าวเนี่ยนะครับโดยคุณวิรังรองเนี่ยก็ ยกเหตุผลต่างๆว่าให้ทางองค์กรสภาองค์กรของผู้บริโภคเนี่ยช่วย ระงับยับยั้งการประมูลข้าวล็อตนี้นะครับโดยบอกว่า เรื่องนี้ทำให้เกิดการถกเถียงในสังคมอย่างกว้างขวางโดยเฉพาะในหมู่ประชาชนที่บริโภคข้าวที่ไม่เห็นด้วยกับรัฐบาลที่จะนำข้าวนั้นออกมาประมูลขายเพื่อให้ประชาชนรับประทานเนื่องจากข้าวดังกล่าวผ่านการรมยาฆ่าแมลงมาเป็นเวลา10 ปีหรือประมาณ 60-120 ครั้ง แม้แต่การซาวข้าวก็ต้องใส่ถุงมือยางและล้างด้วยน้ำเปล่าถึง15 ครั้งไม่สามารถล้างยาฆ่าแมลงที่ตกค้างสะสมในเนื้อข้าวได้ นี่ยังไม่รวมว่าอาจจะมีอะฟลาท็อกซินซึ่งเป็นสารพิษก่อมาให้เกิดมะเร็ง แล้วก็พูดถึงการที่รองศาสตราจารย์ดร.วีระชัยพุทธวงศ์หรืออาจารย์ออสนะครับจากภาควิชาเคมีคณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ได้ร่วมกับนักวิทยาศาสตร์และนักวิชาการระดับสูงของศูนย์วิจัยข้าวมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์กำแพงแสนนำตัวอย่างข้าว10 ปีจากโกดังนี้นะ ที่สำนักข่าวช่องวันเนี่ยส่งไปให้ไปตรวจสอบคุณภาพระดับการตรวจสอบเพื่อการส่งออกถึง3รอบและพบว่า1ใน3พบสารอะฟลาท็อกซินหรือสารก่อมะเร็งที่มีอันตรายมากอยู่ในระดับ 20 ppb ซึ่งถือว่าอยู่ในระดับที่ไม่ปลอดภัยไม่ควรนำมารับประทาน นะ และการที่ทางรัฐบาลอ้างว่าข้าวดังกล่าวไม่อันตรายสามารถบริโภคได้จะเปิดให้เอกชน ประมูลและนำไปจำหน่ายโดยไม่ได้ทำการทดสอบคุณภาพข้าวว่าปลอดภัยหรือไม่เนี่ยเป็นเรื่องที่ร้ายแรง นะครับก็ จึงมายื่นเรื่องร้องเรียนต่อสภาองค์กรผู้บริโภคนะครับแล้วก็มีข้อเรียกร้องนะเพื่อที่จะคุ้มครองและพิทักษ์สิทธิของประชาชน เช่น 1 ขอให้ตั้งคณะกรรมการซึ่งประกอบด้วยนักวิทยาศาสตร์นักเคมีนักวิชาการด้านต่างๆที่เกี่ยวข้องตลอดจนผู้ตรวจสอบคุณภาพและมาตรฐานอาหารทั้งจากภาครัฐและเอกชน มาตรวจสอบคุณภาพข้าวที่รัฐบาลจะประกาศนำออกขาย 2 ขอให้ยับยั้งการประมูลข้าวเก่า 10 ปีของรัฐบาลแก่บริษัทเอกชนกองทัพเพื่อการบริโภคหรือแม้แต่เป็นอาหารสัตว์ ตลอดจนการจำหน่ายถ่ายเทออกจากโกดังไม่ว่าด้วยวิธีการใดจนกว่าจะรู้ผลการทดลอง นะ และถ้าหากผลการทดสอบว่าข้าวมีคุณภาพดีก็ขอให้สภาองค์กรผู้บริโภคเป็นตัวแทนประชาชนร่วมกับรัฐบาลในการวางแผนกระบวนการประมูล นะ และหากพบว่าข้าวเสื่อมสภาพก็ขอคัดค้านการประมูลแม้เพื่อไปเป็นอาหารสัตว์ก็ตาม นะแต่หากสามารถนำไปแปรรูปได้ก็ขอให้สภาองค์กรผู้บริโภค เป็นตัวแทนประชาชนร่วมกับรัฐบาลวางแผนในการผลิต นะข้อ 5 หากพบว่าไม่สามารถทำประโยชน์ได้หรือแม้แต่ไม่มีผู้สนใจประมูลก็ขอให้สภาองค์กรผู้บริโภคเป็นตัวแทนประชาชนร่วมกับรัฐบาลในการกำจัดข้าวทั้งหมดที่ค้างอยู่เพื่อความโปร่งใส นะก็เป็นข้อเรียกร้อง5ข้อ นะเพื่อความเอาตรงๆก็คือเพื่อความสบายใจของประชาชนผู้บริโภค ให้ข้อมูลที่หนึ่งนะสภาองค์กร ผู้บริโภคเนี่ยนะครับ เป็นหน่วยงาน นะเป็นเขาเรียกอะไรเป็นองค์กรอิสระนะตั้งขึ้นตามกฎหมาย นะสภาองค์กรผู้บริโภคมีงบประมาณ มีเจ้าหน้าที่นะ ปีหนึ่งเข้าใจว่างบประมาณน่าจะประมาณ200กว่าล้านบาท แต่จริงๆเรื่องนี้ก็ สภานี้ก็เงียบนะ ยังไม่เห็นข่าวจากทางสภาองค์กร ผู้บริโภคว่ามีความเห็นอย่างไรนะเดี๋ยวต้องรอดูว่าเขาจะออกมาพูดยังไงบ้างนะครับจากการที่คุณวิรังรองเนี่ยยื่นข้อร้องเรียนเข้าไปทางออนไลน์นะครับ
ค่ะ